ชายผู้มีฉายาว่าพ่อมดฝีเท้าของเขาไม่มีใครสงสัย ลีลาฟุตบอลราวกับมีเวทมนต์ความพริ้วไหววิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล แต่เขากลับไม่สามารถสะกดเกมลูกหนังในอังกฤษได้บางคนบอกว่าการมาพรีเมียร์ลีกของเขามันคือความผิดพลาดแต่มันเป็นเพราะอะไรที่เพลย์เมคเกอร์ระดับโลกคนนี้สร้างชื่อเสียงในอังกฤษไม่ได้เลย สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับเฟียสอากนิตและนี่คือ story เข้มๆในเกมลูกหนังจากพวกเรา FootballMax ครับ ย้อนกลับไปในยุคปลาย 90 ถึงต้น 2000 ครับณช่วงเวลานั้นลีกฟุตบอลของอิตาลีอย่างเกาโชเซเรียอาได้รับความนิยมสูงมากครับมีนักเตะระดับสตาร์ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นมากมายครับ2ทีมแห่งเมืองมิลานที่สร้างความสั่นสะท้านให้กับยุโรปหรือว่าจะเป็นยูเวนตุสที่สร้างความยิ่งใหญ่หรือแม้แต่โรม่าที่มีนักเตะเอเชียอย่างฮิเดโตชินากาตะไปค้าแข้งให้หรือแม้แต่ทีมรวมดาราที่เป็นนักเตะดาวรุ่งอย่างปาม่าหรืออย่างฟิออเรนติน่าโดยเฉพาะในฤดูกาล 1999-2000 ครับลาซิโอคือทีมที่พุ่งทะยานและไปถึงการคว้าสกูเดโตมาครอบครองได้ครับทีมของพวกเขาอุดมไปด้วยนักเตะชื่อชั้นไม่ธรรมดาในแทบจะทุกตำแหน่งครับไล่ชื่อมาได้เลยครับเปาโรเนโกร จูเซปเป้ ปานคาโร อเลสซานโดเนสตา ซินิซา มิไฮโลวิช เซโจ คอนเซเซา ดิเอโก ซิเมโอเน่ พาเวล เนตเวด มาเซโล ซาลาส อเลน บ็อกซิต จูเซปเป้ ฟาวาลี โรเบโต มันชินี ซิโมเน่ อินซากิ เฟร์นันโด คูโต ฟราบิซิโอ ราวาเนลลี่ และคนที่เป็นหัวใจขับเคลื่อนเกมให้กับบุคคลเหล่านั้นเล่นร่วมกันตำแหน่งจอมทัพตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ของทีมฮวนเซบาสเตียน เวรอนครับเวรอนย้ายมาอยู่กับลาซิโอแค่ซีซั่นแรกก็ได้แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพเลยรวมไปถึงแชมป์ลีกแล้วก็โคปาอิตาเลียด้วยลีลาของเขาเรียกว่าครบเครื่องครับเป็นคนที่ขับเคลื่อนเกมเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ออกบอลอย่างชาญฉลาดทักษะแน่นการจ่ายบอลเรียกได้ว่าคมกริบเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตัวกลางหรือเพลย์เมคเกอร์ตัวต่ำก็ทำได้แถมยังมีความสามารถในการสอดขึ้นไปทำประตูครับเขาสามารถยิงให้ลาซิโอได้ไปถึง10ลูกครับในซีซั่นแรกที่เขาเล่นให้กับอินทรีฟ้าขาวจนกระทั่งถึงฤดูกาล 2001 ถึง 2002 ครับเขาก็ย้ายทีมมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่สูงถึง 28.1 ล้านปอนด์พร้อมสัญญา 5 ปีครับเป็นนักเตะที่ราคาแพงที่สุดในลีกอังกฤษณเวลานั้นที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังไงก็ต้องซื้อเข้ามาให้ได้ครับเราซื้อเข้ามาเพราะว่าเขายอดเยี่ยมผมไม่คิดเลยว่าจะต้องจ่ายเงินขนาดนี้กับนักเตะคนเดียวแต่พอเห็นเขาเล่นเราก็ต้องคิดใหม่เพราะว่าต่อให้เป็นเงิน 28.1 ล้านที่จ่ายไปแม้ว่ามันจะแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่มันก็โคตรคุ้มนี่คือสิ่งที่เฟอร์กี้พูดครับตอนที่ซื้อเวรอนเข้ามาเฟอร์กี้ประทับใจในการเล่นของเวรอนครับนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1998 การได้ดูนักเตะคนนี้เล่นผ่านจอโทรทัศน์สร้างความตื่นเต้นให้กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอย่างมากครับจนกระทั่งเขาได้มาพบกับเวรอนอย่างจริงจังในยูฟ่าซูเปอร์คัพปี 1999 แมนยูไนเต็ดที่ตอนนั้นเพิ่งคว้าทริปเปิลแชมป์มาในซีซั่นก่อนครับเจอกับลาซิโอที่เป็นแชมป์คัพวินเนอร์สคัพพบกันในเกมนั้นเวรอนลงสนามให้กับลาซิโอเป็นครั้งแรกหลังจากย้ายทีมมาแล้วก็เป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฟอร์กี้เนี่ยครับที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในวันนั้นการมาถึงของเวรอนสร้างความฮือฮาให้กับพรีเมียร์ลีกได้มากทีเดียวครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะ world class เขาคือของแท้ครับที่ไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าของเขาเลยณตอนนั้นครับนิกกี้บัตกองกลางตัวสำรองของแมนยูในเวลานั้นเคยให้สัมภาษณ์ไว้ครั้งหนึ่งเหมือนกันครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมโดนแบนในเกมเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นเวรอนที่ได้ลงเล่นผมนั่งดูเขาแล้วก็ได้แต่คิดในใจว่าซวยแล้วกูคงไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วแน่ๆสงสัยต้องย้ายทีมแล้วแหละเวรอนคือนักเตะที่สุดยอดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยถ้าไม่นับเอริกคันโตนาตอนซ้อมเนี่ยเขาทำแต่สิ่งที่ผมไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่นิกิบัตพูดชื่นชมเวรอนครับชมกันขนาดนี้แต่ทำไมล่ะครับทำไมเขากลับไม่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกอย่างที่บอกครับว่าไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าของเวรอนครับเขาคือของจริงนักเตะในทีมทุกคนรู้ซึ้งตั้งแต่ตอนซ้อมครับว่าเวรอนเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดไหนการออกสตาร์ทในอังกฤษ 8 นัดแรกของเวรอนเขายิงไปถึง 4 ประตูครับเดือนกันยายนปี 2001 เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนได้ด้วยมันน่าจะทำให้เขาไปต่อในอังกฤษได้อย่างสบายๆด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงครับมันเหมือนกับว่าเวรอนที่อยู่ในทีมแมนยูเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าเวรอนที่อยู่ที่ลาซิโอซึ่งเฟอร์กี้ก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันครับว่าเขาไม่สามารถดึงเอาศักยภาพที่เวรอนมีออกมาได้เต็มที่ความจริงแผงมิดฟิลด์ของแมนยูตอนนั้นสมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับตัวจริงในตอนนั้นก็คือรอยคีนยืนคู่กับพอลสโคแล้วก็มีปีกสองข้างเป็นไรอันกิกส์กับเดวิดเบคแฮมทีนี้พอเวรอนเข้ามาเติมเนี่ยมันก็เหมือนจะเกินออกมาเฟอร์กี้ถึงขั้นพยายามปรับระบบให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เล่น 4-4-2 มาตลอดครับกลายเป็น 4-4-1-1 เพื่อที่เวรอนจะได้เล่นเป็น playmaker อย่างที่เคยเล่นตอนนั้นทีมต้องปรับกันขนาดใหญ่เลยครับและฟอร์มของทีมก็ drop ลงไปด้วยแต่ว่าหลายคนเข้าใจครับลีกอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ ลีกที่จะพบเห็นนักเตะตำแหน่ง playmaker บ่อยนัก ระบบที่นี่เนี่ยเรียบง่าย แต่ก็แฝงไว้ด้วยความดุดัน กองกลางก็มีแค่ตัวรุกกับตัวรับ การสร้างสรรค์เกมของแมนยูไนเต็ดในยุคนั้นเนี่ยก็มาจากคู่กองหน้าแล้วก็ปีกทั้งสองฝั่งครับ ทีนี้การได้เวรอนเข้ามาในทีมเนี่ยถ้าหากว่าดึงศักยภาพของเขาออกมาได้ ทีมก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งในซีซั่นแรกเนี่ยเฟอร์กี้ใช้งานเขาไปถึง 40 นัดครับ แล้วก็ยิงได้ 5 ประตู พูดตามตรง 5 ประตูเนี่ยก็เพิ่มมาจากตอน 8 นัดแรกแค่ลูกเดียวเองนะฮะเขามีความเป็นศิลปินสูงครับ ต้องการความอิสระในการเล่นที่ลาซิโอเขาได้เล่นแบบนั้น เป็นเหมือนกับเป็นตัวฟรี เป็นตัวขับเคลื่อนทีม มีความอิสระ คิดอะไรก็ทำ แล้วทีมที่เหลือเนี่ยจะคอยมา support มาสนับสนุนเขาที่อิตาลีมันเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าพอมาเล่นในอังกฤษเนี่ยที่นี่มันเป็นบอลระบบ การยืนตำแหน่งของนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันสำคัญมาก ทุกคนต้องยืนประจำตำแหน่งตัวเองทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสนาม มันทำให้ไม่มีใครตามเวรอนไปได้ตลอดรอดฝั่ง ต่อให้จะปรับผังการยืน แต่ว่าเฟอร์กี้ก็ไม่สามารถมอบอิสระให้กับเวรอนได้มากขนาดเท่าที่เล่นในอิตาลี มันก็เลยทำให้ทีมรวนไปทั้งระบบครับ แต่เขาก็ยังต้องการใช้งานเวรอนอยู่ดี เพราะว่ารู้ดีว่าแค่จังหวะเดียวก็พอ ถ้าเกิดว่าจังหวะเดียวที่เวรอนเล่นคลิกกับทีมเนี่ย มันจะเกิดจังหวะสวยๆ แล้วมันจะสามารถเปลี่ยนเกมได้ทันทีเลย คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ผมจะพามาดูในยุคปัจจุบันครับ บาร์เซโลนาที่เล่นเพื่อสนับสนุนเมสซี่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งครับ ให้เมสซี่มีอิสระในการเล่นเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำคนอื่นจะตามสนับสนุนเอง ตามความอัจฉริยภาพของเมสซี่ไปเลย กับเปเช่ครับที่มีระบบแล้วก็เอาเมสซี่ลงไปใส่ ไม่ได้เล่นเพื่อที่จะสนับสนุนให้เมสซี่เป็นศูนย์กลางของทีม กับเวรอนก็คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ คือเขามีความอัจฉริยะครับ แต่ว่าเฟอร์กี้เนี่ยไม่ได้สร้างทีมเพื่อที่จะสนับสนุนเวรอนคนเดียว แต่ว่าต้องการให้เวรอนเป็นส่วนหนึ่งของทีมมากกว่า อย่างไรก็ตามครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบภายในทีม แต่ด้านภาษาเนี่ยก็มีอุปสรรค เวรอนมีปัญหากับเรื่องภาษาไม่น้อยครับ เขา speak English ไม่ได้ครับ เขาพูดภาษาสเปนได้ พูดภาษาอิตาลีได้ แค่นั้นเอง เขาก็เลยคุยกับเพื่อนร่วมทีมได้น้อยมากครับ แม้ว่าจะมีการส่งไปเรียนคอร์สภาษาแบบเร่งรัดเพื่อปรับพื้นฐาน แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายสำหรับเวรอนอยู่ดียิ่งรวมกับบุคลิกภาพที่เขาเป็นศิลปินมีความเป็น artist อะไรแบบนั้นแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสื่อสารอยู่และไม่ค่อยพูดนะครับ คือไม่ใช่ว่านักเตะในทีมมีปัญหาอะไรกับเวรอน หรือเวรอนมีปัญหากับนักเตะในทีมนะครับ แต่มันแค่คุยกันไม่รู้เรื่องเท่านั้นเองมีแค่ไม่กี่คนในทีมที่คุยกับเวรอนได้ครับ แล้วมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์กับความรู้ใจกันในสนาม การเล่นบอลมันต้องเข้าอกเข้าใจกันฮะ มองตารู้ใจอะไรแบบนี้ ต้องเข้าใจในแท็กติกด้วยครับ หรืออะไรก็ตามที่โค้ชจะสื่อสารออกมา สิ่งที่คนทำข่าวในยุคนั้นเนี่ยจำกันได้ครับ คือการที่เฟอร์กี้เม้งแตกวีนใส่นักข่าวที่ไปสัมภาษณ์จี้เขาเรื่องเวรอน ช่วงนั้น สื่อเล่นงานเวรอนเยอะมากครับไม่ใช่ของจริงบ้างละเล่นไม่ได้บ้างละไม่เหมาะบ้างละเอาเรื่องนี้ไปถามเฟอร์กี้ครับตอนแถลงข่าวว่าเวรอนเป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งเฟอร์กี้ระเบิดลงเลยครับเวรอนเป็นนักบอลที่โคตรเก่งอยู่แล้วพวกคุณมันทุเรศข่าวที่เขียนกันเนี่ยไม่ได้จริงเลยสักอย่างพวกคุณมันปัญญาอ่อนแล้วก็ลุกเดินออกจากห้องแถลงข่าวไปเลยครับมันแสดงให้เห็นครับว่าเฟอร์กี้เนี่ยยังพยายามปกป้องเวรอนมากขนาดไหนเขาเข้าใจครับแล้วก็วางใจนักเตะมากๆด้วยแล้วก็ต้องการให้นักเตะเป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ได้ครับแต่ยังว่าครับมันเล่นไม่ได้จะให้ทำยังไงซีซั่นแรกลงไป40นัดก็จริงครับแต่ว่าความเป็นจริงคือเขาเป็นตัวจริงแค่16นัดเท่านั้นเองซีซั่นต่อมาก็ได้เล่นมากขึ้นครับแต่ว่ามันก็ยังน้อยอยู่ดีแน่นอนทั้งฤดูกาลมันมีจังหวะสวยๆที่เขาเล่นให้กับทีมออกมาเป็นไฮไลท์อยู่แล้วครับแต่ว่าพอมองภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้เลยซีซั่นแรกแมนยูมือเปล่าครับแต่ก็ยังดีที่ซีซั่น2เนี่ยเวรอนมีโอกาสได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดบ้างครับในฤดูกาล 2002 ถึง 2003 เพชรที่มันไม่สามารถเปล่งประกายออกมาได้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับมันก็จะมีแต่หมองลงไปทุกวันทุกวันกลายเป็นว่าจากมิดฟิลด์ที่เคยเป็น world class ครับกลายเป็นกองกลางดาดๆธรรมดาเท่านั้นเองที่คนบอกว่ามันก็มีคนที่บอกนะครับว่าต่อให้ปีนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่มีเวรอนพวกเขาก็จะได้แชมป์อยู่ดีครับพอจบฤดูกาลเวรอนชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วครับเชลซีตอนนั้นได้โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์ครับแล้วก็พร้อมใช้เงินเป็นฟ่อนๆเลยพร้อมซื้อนักเตะชื่อดังระดับโลกมาให้กับทีมเพียบและหนึ่งในนั้นคือเวรอนครับเฟอร์กี้ซื้อมาเป็นสถิติโลกแต่ว่ากลับยอมขายให้กับเชลซีในราคาแค่15ล้านปอนด์เท่านั้นคือตอนนั้นตัวเวรอนเองอยากย้ายครับและคิดว่าการย้ายไปเล่นกับเชลซีไปเล่นกับทีมใหม่สถานที่ใหม่มันอาจจะทำให้อะไรดีขึ้นก็ได้ครับแต่ความเป็นจริงมันเลวร้ายกว่านั้นครับเวรอนฟอร์มไม่ดีแถมยังบาดเจ็บนะทำให้เขาได้เล่นแค่15นัดในทุกรายการเท่านั้นเองในฤดูกาลนั้นครับซีซั่นถัดมาเชลซีก็เปลี่ยนกุนซือครับจากคลาวเดียรานิเอรีมาเป็นโชเซ่มูรินโญ่แล้วตัวของเวรอนก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมูรินโญ่ครับเขาถูกส่งไปให้กับอินเตอร์มิลานยืมตัวถึง2ฤดูกาลอยู่ที่นั่นเขาก็เล่นได้อย่างลำบากครับเหมือนกับว่าการมาเล่นที่อังกฤษเนี่ยทำให้ตัวเขาเปลี่ยนไปวิธีการเล่นของเขาเปลี่ยนไปแต่ก็ยังดีที่คว้าแชมป์บอลถ้วยกับอินเตอร์มาได้2สมัยนะครับขณะที่แชมป์ลีกในฤดูกาล 2005-2006 เนี่ยจากเดิมที่ไม่ได้นะครับได้รองแชมป์อยู่ๆก็มาได้แบบงงๆเพราะว่ายูเวนตุสโดนริบแชมป์ในปีนั้นพอดีสุดท้ายครับเวรอนก็ย้ายทีมอีกครั้งกลับไปอยู่กับเอสตูเดียนเตสทีมแรกในอาชีพค้าแข้งของเขาที่อาร์เจนตินาแล้วก็อยู่ที่นั่นอีกหลายปีครับจนเพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมานี่จะบอกว่าพรีเมียร์ลีกทำให้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็คงจะพอพูดได้ครับเขากลายเป็นเหมือนต้นตอของคำสาปที่ในช่วงของยุคเฟอร์กี้เนี่ยนักเตะจากแดนลาตินไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับแมนยู ซึ่งถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยเกิดหรอกครับเดี๋ยวนี้เนี่ยทีมใหญ่หลายทีมใช้ระบบของการเก็บข้อมูลนักกีฬาใช้ฐานข้อมูลเหล่านั้นเอามาวิเคราะห์โดยเอาระบบของทีมมาเป็นที่ตั้งแล้วก็มาดูว่าใครเนี่ยจะเล่นเข้าระบบทีมได้บ้างคุยด้วยตัวเลขคุยด้วยสถิติใช้วิทยาศาสตร์ในการหาคำตอบกันแล้วครับไม่ใช่ว่า โอ้เห็นเก่งแล้วก็ซื้อกันมาเหมือนแต่ก่อนถ้าทีมไหนมีทีมงานวิเคราะห์ดีๆเนี่ยครับก็ยากมากที่จะมีการซื้อตัวล้มเหลวผิดพลาดออกมายกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาวางระบบนี้มาเป็น10ปีครับนับตั้งแต่ได้เจ้าของทีมที่เป็นชาวอาหรับเข้ามานะครับจนตอนนี้น้อยมากครับถ้าที่จะเห็นว่าแมนซิตี้ซื้อนักเตะมาแล้วเล่นไม่ได้ไม่เข้ากับระบบสุดท้ายครับเวรอนไม่ใช่นักเตะที่ไม่เก่งครับเขาคือระดับโลกเขาคือของจริงครับไม่มีใครสงสัยในความสามารถแล้วก็ฝีเท้าของเขาเลยแต่เขาแค่อยู่ไม่ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นเองครับความเป็นอัจฉริยะมันจึงไม่ส่องแสงออกมาเท่าที่ควรขอบคุณทุกคนที่มาฟังเรื่องนี้จนจบครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเรากันได้ครับถ้าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลจากพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok หรือ Facebook ของ FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอลสวัสดีครับ